เกมกำแพงซ่านะครับเราได้แชมป์แล้วก็คือทีมสีแดงนะครับกับกำแพงโบนัสนี้ถ้าคุณผ่านไปได้คุณจะได้เพิ่มอีก
ค่ะ
10,000 บาทนะครับ
เย้
จากเนเจอร์เกม อยากให้ได้ แน่นอนกำแพงโบนัสนี่นะครับผมถามพวกคุณก่อน
ครับ
คุณมีความรู้ทางเรื่องของการผสมสีไหม
พอได้
พอได้ไหม
ผสมอย่างอื่นโอเคเลย
สี
ลองดูครับ
กำแพงนี้นะครับมีชื่อกำแพงว่ากำแพงผสมสี นะครับแน่นอนต้องใช้ความคิดใช้สมองช่วยกันนะฮะความสามัคคีถึงจะผ่านกำแพงนี้ไปได้
ครับโอ้ย ครับ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญที่ Play Area
เย้
ดูจากท่าทางแล้วมั่นใจกันเหลือเกิน
ครับผม
ไม่มั่นใจเลย
กำแพงโบนัสมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะครับ
เรารวมๆกันเราจะได้
ถ้าพร้อมแล้ว กำแพงซ่า
พี่เขาไหนวะ
เลือกสีที่ผิดไม่ใช่สีเขียว
มาน่าเสียดายครับกำแพงนี้ครับเขาให้เลือกเข้ารูที่ไม่ใช่สีน้ำเงินกับสีเหลืองผสมกันและสีที่ไม่ใช่คือสีฟ้าม่วงแดงดูจากตำแหน่งยืนครับเหมือนจะยืนกันถูกต้องแล้วแต่วินาทีสุดท้าย <laughs> คุณอู๊ดครับนั่นขยับเข้าผิดรูซะอย่างนั้นที่สำคัญดันเอาหัวชนก่อนซะด้วยโอ้ยเรียกว่างานนี้มึนคำถามและยังมามึนหัวชนกำแพงของเราอีก
ไม่เรื่อง คือโจทย์เขาบอกว่าน้ำเงินผสมกับสีเหลือง
กับเหลืองเป็นสีเขียว
มันจะเป็นสีเขียวถูกต้องไหมครับ
ใช่
ถูกครับ
และโจทย์ด้านล่างเขียนว่าจงเลือกสีที่ผิด
ที่
ผิด
ใช่
เพราะฉะนั้นแล้วประตูสีเขียวห้ามเข้า
ถูก
คุณอุ๊ดคุณย้ายไปทำไม
เห็นขาผมไหมครับขาผมอยู่ตรงนี้ครับ
ทำไม ก็สรุปแล้วนะครับวันนี้สีแดงนะครับไม่สามารถคว้าโบนัสไปได้ไม่รอดนะครับ ร่วงตกน้ำไปนะครับน่าเสียดายจริงๆเลยนะฮะมันแวบเดียวมันแป๊บเดียวจริงๆ
แวบเดียวเองใช
ใช่ใช่ครั่บ
เลย นะครับไม่เป็นไรวันนี้ต้องขอขอบคุณทีมสีแดงนะครับแล้วก็ทีมสีน้ำเงินนะครับที่มามอบความสนุกสนานให้กับเรานะครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวโอกาสหน้ามาแก้ตัวกันใหม่
ได้เลย
แน่นอนครับ
นะครับ และแน่นอนครับความสนุกสนานที่มีมาตั้งแต่ต้นรายการนะครับเนเจอร์เกม และสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านที่ชมรายการแล้วอยากจะมาร่วมซ่าร่วมสนุกกับเราแบบนี้นะครับสมัครกันเข้ามาได้ครับที่ www.holeinthewallthailand.com นะครับหรือว่าจะเข้ามาติดตามความเคลื่อนไหวได้ทาง Facebook ที่ facebook.com/holeinthewallthailand วันนี้ครับเวลาของเกมกำแพงซ่าหมดลงแล้วนะครับกลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่ในครั้งต่อไปวันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
สัปดาห์หน้ากำแพงซ่าทวีคูณความซ่าเข้าไปอีก ดูเอานะครับว่า หัวหน้าทีมหล่อๆอย่างคุณเชนเนี่ย จะรอดไปได้หรือเปล่า
โอ้โหไต่มาแล้วไต่มาแล้วไต่มาแล้วกาแฟกำลังมาว้ายหวาดเสียว